วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที โรงเรียนผดุงนารีได้ร่วมให้การต้อนรับคณะท่านผู้มีเกียรติจากกลุ่มพิทยนารี นำโดยท่านสุรศักดิ์จันโทริ ประธานกลุ่มพิทยนารีรุ่นที่ สิบหก พร้อมด้วยสมาชิกกลุ่มพิทยนารี ท่านได้มาพบปะกับฝ่ายบริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และให้เกียรติมอบทุนการศึกษา ทุนพิทยนารี ให้กับนักเรียนโรงเรียนผดุงนารี ที่มีผลการเรียนยอดเยี่ยม และนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวน สี่สิบห้า ทุน กลุ่มพิทยนารี ก่อตั้งขึ้นโดยมีสมาชิกประกอบด้วย ศิษย์เก่าจากโรงเรียนสารคามพิทยาคม และศิษย์เก่าจากโรงเรียนผดุงนารี ร่วมกันทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์เพื่อสังคมและส่วนรวมอย่างสร้างสรรค์ บนพื้นฐานของความกตัญญูกตเวที ต่อครูอาจารย์ และผู้มีพระคุณ และความเป็นผู้ให้บนพื้นฐานของความพอเพียง ซึ่งความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี จากนั้นตัวแทนกลุ่มพิทยนารี ได้มอบทุนการศึกษา ทุนพิทยนารี ให้กับนักเรียนโรงเรียนผดุงนารี ที่มีผลการเรียนยอดเยี่ยม และนักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ จำนวน สี่สิบห้า ทุน ณ หอประชุมโรงเรียน โดยมีท่านผู้อำนวยการประพันธ์ขันโมลี ฝ่ายบริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ร่วมให้การต้อนรับ ณ หอประชุมโรงเรียน เสร็จจากพิธีมอบทุนการศึกษา ท่านประธานกลุ่มพิทยนารีรุ่นที่ สิบหก และคณะ ได้ให้เกียรติพบปะพูดคุย เรื่องวัตถุประสงค์ ที่มา และการจัดกิจกรรมต่างๆของกลุ่มพิทยนารี พร้อมได้ฝากข้อคิดในการทำงาน และการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า โรงเรียนผดุงนารีขอขอบพระคุณ กลุ่มพิทยนารี รุ่นที่ สิบหก เป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โรงเรียนผดุงนารี จะได้มีโอกาสให้การต้อนรับทุกท่านอีกครั้งในโอกาสต่อไป